สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถ EV ในประเทศไทยเรานะครับ ที่ได้เข้าร่วมโครงการแพ็กเกจนะฮะได้รับส่วนลด ไม่เกิน 150,000 บาทนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้จะพามาไล่เรียงเจ้าที่เขาเซ็นกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีรุ่นไหนมั่งแต่ว่าในอนาคตเนี่ยคาดว่าน่าจะมีการเซ็นกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับแบรนด์ที่ได้เข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้วนะครับณวันที่ทำคลิปอยู่นี้นะครับก็เริ่มต้นจากที่ MG นะครับ Great Wall Motor แล้วก็ทางด้านของแบรนด์ Mazda นะครับก็จะมีการเซ็นกันเร็วๆนี้นะครับแต่ว่า MG กับ Great Wall Motor เนี่ยเขาเซ็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับรับสิทธิ พิเศษนะครับในการที่จะมีส่วนลดของรถ EV นะฮะก็จะมีอยู่ 4 รุ่นหลักๆ เดี๋ยวกันณ์ เรสซิ่งจะพามาดูนะครับทั้ง 4 รุ่นว่ามีรุ่นไหนมั่งแต่ว่าวันนี้เกริ่นอาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆสมาชิกถ้าเกิดอยากดูเจาะลึกนะครับก็ข้ามไปที่นาทีที่ประมาณ 4 ถึงนาทีที่ 5 นะครับก็จะเป็นเจาะลึกแต่ละรุ่นเลยนะครับว่ารุ่นไหนเป็นยังไงนะฮะแต่สำหรับช่วงต้นคลิปขออนุญาตพามาเจาะประเด็นแบบยาวๆสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับรถที่เข้าร่วมโครงการ แล้วก็ทางด้านของรถญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็รุ่นต่างๆที่เขาจะเปิดตัวเนี่ยมีรุ่นไหนมั่งนะครับอันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ยังอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับณปัจจุบันนะฮะ พามาเริ่มต้นดูจากประเด็นที่เพื่อนๆสมาชิกหลายท่านน่าจะอยากทราบนะครับเกี่ยวกับรถไฟฟ้าของญี่ปุ่นอันนี้ทำให้เราตัดสินใจซื้อรถได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับทางด้านของรถญี่ปุ่นเนี่ยมีรายงานนะครับจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ ว่าเขาเล็งที่จะนำเข้าก่อนในช่วง 4-5 เดือนข้างหน้านี้นะครับแต่ว่ารุ่นที่จะนำเข้าเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์นิสสันกับทางมิตซูบิชิก่อนนะครับทั้ง2แบรนด์นี้นะครับ ก็จะเป็นรถที่เรียกว่ารถเก๋งนะครับรถอเนกประสงค์อะไรต่างๆนะฮะก็จะเป็นกลุ่มที่มีผลิตอยู่ที่ต่างประเทศอยู่แล้วนะครับอันนี้เพื่อนๆสมาชิกต้องเข้าใจนะครับว่าทางด้านแบรนด์รถญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้นะครับถ้าเป็นกลุ่มรถ EV เนี่ยตัวเลือกยังมีไม่เยอะนะครับแต่การซิ่งมองว่าเขาน่าจะมีแผนในการที่จะผลิตแบบจริงจังอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ ด้วยโครงสร้างด้วยอะไรของเขาต่างๆนะครับก็จะมีแต่เฉพาะบางรุ่นให้เราเห็นเท่านั้นนะครับและรุ่นที่จะนำมาขายเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่รุ่นที่แบบตัวท็อปตัว peak ๆของเขานะครับแต่ทีนี้มาดูทางด้านของแบรนด์โตโยต้านะครับอันนี้ในประเทศไทยเลยนะหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจเขาก็มีรายงานด้วยนะครับว่าทางด้านของโตโยต้าเนี่ยเขากำลังพัฒนานะครับรถ EV ที่จะขายนะครับแล้วก็ที่สำคัญขายภายในปีนี้ด้วยนะฮะแต่คาดว่าน่าจะขายอยู่ที่ประมาณสักไปปลายปีนะฮะอันนี้คือตัวที่กันณ์ เรสซิ่งมองว่าหลายท่านมองเห็นแล้วล่ะครับว่าถ้าเกิดจะซื้อรถนะรถกระบะ EV เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดแน่นอนนะครับเพราะว่าในบ้านเรานะถ้าพูดถึงว่ายอดขายของรถยนต์จริงๆเนี่ยรถที่ขายเยอะๆในประเทศไทยเราก็เป็นรถกระบะนะครับกลุ่มรถกระบะเนี่ยโอ้โหขายดีมากขายเยอะมากนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ทางด้านกระบะ EV ก็น่าจะได้เห็นแน่นอนนะครับแต่เป็นแบรนด์ Toyota ก่อนนะและส่วนทางด้านของแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ Isuzu นะฮะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับผมมองว่าเขาคงจะรอให้ Toyota เอาก่อนนะฮะแต่ว่าเร็วๆเลยนะฮะผมว่าตามกันแบบเร็วๆเลยก็คือ Isuzu น่าจะตามกันแบบรวดเร็วแน่นอนนะครับก็ถือว่าน่าสนใจที่สุดอยู่2ยี่ห้อนี้แหละครับก็เป็น Toyota กับ Isuzu กระบะ EV นะฮะ ทีนี้พามาพูดคุยอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับถ้าใครอยากดูเจาะลึกข้ามไปนาทีที่4เลยนะฮะเดี๋ยวพามาดูเจาะลึกอีกประเด็นหนึ่งแล้วครับเขาบอกว่าแพ็กเกจเนี้ยห้าม minor change นะครับห้าม minor change หมายความว่านะฮะไอ้รถที่ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาห้ามไปตกแต่งแล้วก็เพิ่มราคานะครับยกตัวอย่าง ทำยังไงถึงเรียกว่าเขาไม่อยากให้ทำนะครับก็คืออาจจะไปเพิ่มไฟเป็นซีนอนนะฮะ เพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งนั่นนิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วปรับราคาขึ้นยกตัวอย่างไอ้ตัวไฟซีนอนนะเขาบอกว่ามีหลายเจ้าเขาทำแล้วล่ะ เพิ่มราคาปรับเรียกว่าปรับราคาซีนอนนี่แหละฮะแล้วเพิ่มราคาขึ้นเป็นแสนเลยอะไรเงี้ยไอ้ส่วนที่จะรับแพ็กเกจเนี้ยเขาไม่ให้ทำนะฮะเขาไม่ให้ทำเลยก็เลยเป็นรุ่นนะฮะที่ได้รับการจดทะเบียนและก็มีขายในสต็อกเท่านั้นในช่วงนี้นะฮะในช่วงนี้นะแพ็กเกจที่ได้รับส่วนลดนี้นะฮะก็เลยมีไม่กี่รุ่นมีหลักๆอยู่ที่ประมาณ4รุ่นนะครับกันณ์เรสซิ่งจะพามาไล่เรียงเลยแล้วกันนะครับว่าทั้ง4รุ่นเนี้ยมีรุ่นอะไรมั่งนะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะมีรุ่นหนึ่งที่ผมยังหาข้อมูลไม่ได้อาจจะข้ามไปก่อนนะครับก็คือ Mida ตัว Mida เนี่ยก็เป็นรถของทางด้านน่าจะเข้ามาให้ทางด้านของปตท.ช่วยนะครับว่าอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับก็มาดูรถที่มีในสต็อกก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจากที่รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกก็คือ Good Cat Good Cat จากแบรนด์ Great Wall Motor นะฮะ ราคาเนี่ยเขาจะอยู่ที่ 989,000 บาทนะครับจนถึง 1,199,000 บาทนะครับราคานี้เป็นราคาที่ยังไม่รับส่วนลดนะฮะคือถ้าอนุมานเองนะครับอนุมานกันเองนะว่ารับส่วนลดอยู่ที่สูงสุดนะฮะ150,000 บาทนะครับ900,000 นี่ก็โอ้โหปรับลดลงมาเยอะพอสมควรเลยนะครับจะทำให้เจ้า Ora Good Cat เนี่ยเป็นรถที่น่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือในงานมอเตอร์โชว์นะฮะปีนี้ผมว่าน่าจะเป็นพระเอกในงานได้เลยนะครับ สำหรับสเปคเบื้องต้นนะครับ Ora Good Cat เนี่ยวิ่งได้ไกลนะครับ500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ143 แรงม้า 210 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็จับตาดูนะฮะเร็วๆนี้เลยนะครับทางด้านของ Ora เขามีอีกตัวหนึ่งเป็น Black Cat ไอตัวนั้นราคาถูกแบบถูกมากๆนะครับแล้วก็อาจจะได้รับส่วนลดในแพ็กเกจด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทาง Ora คาดว่าน่าจะมีเร็วๆนี้นะครับ ทีนี้พามาดูรุ่นถัดมาเลยนะครับ สำหรับรุ่นถัดมาก็เป็น MG ZS นะครับสำหรับรุ่นนี้หลายท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นรถที่ เพิ่งเปิดตัวใหม่อีกต่างหากนะฮะเขาได้ปล่อยตัวใหม่ออกมานะแต่ว่าราคานะวันที่ทำคลิปนี้ยังไม่ทราบนะครับแต่คาดการว่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 1.2 ล้านก่อนที่จะได้รับส่วนลดนะครับแล้วหลังจากที่รับส่วนลดแล้วก็อยู่ที่ประมาณล้านต้นๆอยู่นะครับด้วยสเปคด้วยรูปร่างลักษณะการใช้งานนะครับต่างๆก็มองว่าเป็นรถที่น่าจะขายดีพอสมควรแน่นอนนะครับเพราะน่าใช้แต่ว่าเรื่องของโควต้าที่จะนำเข้า มาในประเทศไทยนะครับอันนี้เราต้องรอดูเนาะว่าจะมีการนำเข้ามาเยอะแค่ไหนนะครับเพราะตัวเก่า ก็ถือว่านำเข้ามาไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าขายดีนะฮะตัวที่แล้วเนี่ย มาดูสเปคเบื้องต้นนะครับตัวนี้วิ่งไกลได้ถึง403กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จ1ครั้ง170 แรงม้า 280 นิวตันเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ดีอันดับต้นๆเลยนะครับในกลุ่มรถ EV บ้านเรานะครับและราคาเนี่ยก็ถือว่าราคาน่าซื้ออยู่นะครับหลังจากรับส่วนลดเนี่ยน่าสนใจแน่นอน ทีนี้พามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้รุ่นสุดท้ายที่มีข้อมูลนะฮะในตอนนี้นะครับก็คือ MGEP นะครับมีราคาปกตินะครับอยู่ที่ 998,000 บาทนะฮะถ้าอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วเราอนุมานเองนะครับว่าได้รับส่วนลด 150,000 นะครับก็ลงไปอยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่านี่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะ MGEP เนี่ยเขาเป็นรถอเนกประสงค์นะครับดู รูปร่างหน้าตาไม่ได้ซับซ้อนนะฮะไม่ได้มีความแบบ เข้าใจยุ่งยากอะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็เป็นรถใช้งานในครอบครัวนะครับนั่งกันไปได้หลายคนนะฮะใช้งานในเมืองได้สบายๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าราคาที่ประมาณ 800,000 บาทเนี่ยทางการซิ่งมองว่านะครับเป็นรถที่คุ้มค่าแน่นอนนะฮะเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าน้ำมันมันแพงนะครับต้องบอกว่าน้ำมันมันแพงมากๆถ้ารถไฟฟ้าราคาที่ประมาณสัก 700,000 800,000 นะครับมือใหม่ป้ายแดงเนี่ยการซิ่งแนะนำให้ซื้อเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของความประหยัดความคุ้มค่าเนี่ย เรียกว่าเยอะกว่ากันอย่างมากเลยนะครับถ้าเป็นรถแบบอเนกประสงค์ใช้ไม่สมบุกสมบันมากนะครับการซ่อมการดูแลอะไรต่างๆเนี่ยรถไฟฟ้าก็ซ่อมราคาถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับ นี่ก็เป็น3รุ่นนะฮะที่มีข้อมูลในตอนนี้นะครับ ทีนี้พามาดูตัวรถที่จะเปิดตัวนะครับต้องบอกว่าโอ้โหมีเพียบเลยนะครับเดี๋ยวควันเลสซิ่งจะทำแยกให้ต่างหากเลยนะครับสำหรับรถที่จะเปิดตัวเนี่ยแต่ว่าเขาเอามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยเขาเอามาโชว์แน่นอนนะครับเริ่มต้นก็มีทางด้านของเจ้าเนต้านี่นะครับ ตัวเนต้า U กับเนต้า V นะฮะอันนี้ก็จะทำอะไรร่วมกันกับปตทนะครับโอ้โหและทางปตทเนี่ยน่าจะมีอีกหลายแบรนด์นะครับที่เขามองว่าเขาจะเข้ามาในตลาดประเทศไทยโดยผ่านปตทนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวการซิ่งอาจจะมาทำวิดีโอให้ดูต่างหากนะครับว่า ตลาดของ EV เนี่ยปตทจะเข้ามาทำอะไรได้มั่งนะครับแล้วก็รถของจีนเนี่ยเข้ามาเขาจะเข้ามาแบบไหนแล้วมีรุ่นอะไรประมาณไหนมั่งนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะปี65เนี่ยเขาเตรียมที่จะเปิดกันโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ทีนี้เราต้องรอดูนะฮะเพราะว่าทางรัฐบาลของประเทศไทยเรานะครับถ้าใครไม่เซ็นสัญญานะ ไม่เซ็นสัญญาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกได้นะครับว่าได้รับแพ็กเกจส่วนลดนะครับ อันนี้รวมจนถึงรถญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้จากเนื้อหาข่าวนะครับ จากเนื้อหาข่าวเนี่ยเขาบอกว่าถ้ายังไม่เซ็นสัญญาไอตัวเข้าอ่ะเดียวนะฮะก็จะไม่มีสิทธิ์ไปบอกนะครับว่าสามารถลดแพ็กเกจได้นะครับก็จะมีอยู่แค่ 2 3 4 รุ่นนี้แหละครับที่อธิบายมาเบื้องต้นนี้นะครับ แล้วก็จะมีไมด้ารุ่นหนึ่งแต่ว่าไมด้ายังไม่มีข้อมูลนะครับ ก็เร็วๆนี้คาดว่าจะได้เห็นหน้าค่าตากัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอัปเดตเดี๋ยวกันเรสซิ่งจะมาอัปเดตให้ฟังในวันถัดไปนะครับ วันนี้ข้อมูลอาจจะยาวๆสักนิดนะโปรยหัวยาวๆนะครับ เพราะว่าอยากให้เข้าใจว่าตอนนี้รถ EV แต่ละคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตากันนะครับ อยากจะเปิดอะแต่ว่ามันติดข้อมูลหลายอย่าง รวมถึงรถญี่ปุ่นด้วยนะครับ ตอนนี้รถญี่ปุ่นยังแหมยังไปติดปัญหาเรื่องไอ้ไมโครชิปที่ขาดตลาดอยู่เลยนะครับ รถ EV ผมว่าต้องรออีกสักระยะหนึ่งให้ตลาดนิ่งก่อนให้ตลาดผันผวนน้อยลงก่อนนะครับ ญี่ปุ่นมาแน่นอนนะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ